จากพุทธปรัชญานำมาใช้ มอบแด่ปวงชนชาวไทยไปทั่วหล้า เศรษฐกิจพอเพียงเด่นชัดเป็นปรัชญา แนวคิดทรงคุณค่าพาก้าวไกล ให้รู้จักใช้ชีวิตมิผิดหลัก ให้ประจักษ์มัธยัสถ์อัจฉาสัย ความพอดีไม่ก้าวล่วงทุกปวงใด พระภูมิพลทรงมอบไว้ให้แผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel
ใกล้ถึงวันพ่อแล้วครับ อยากจะบอกอะไรกับในหลวงบ้างครับ
ก็ขอให้องค์พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่มีพระคุณกับเราปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับ ขอให้ท่านเอ่อจงพระเจริญนะครับ ยิ่งยืนนานครับ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ พวกเราปวงชาวไทยก็ขอจะทำดีเพื่อพ่อทุกๆวันค่ะ
แล้วใกล้วันพ่อแล้วครับอยากให้ทุกคนนะครับ หันมานะครับไม่ว่าวันนี้คุณจะเจออะไรอยู่ อุปสรรคปัญหาชีวิตหรือว่าด้านใดก็ตามนะครับอยากให้คุณหันมาดูแลเขาท่านที่คุณยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับวันพ่อนี้คุณจะมอบอะไรให้กับท่านวันนี้ผมเองก็เพิ่งพิชิตอะไรที่ดีมากกับกับ กับเป้าหมายในชีวิตกับการทำงานนะครับก็ ท่านก็ดีใจเมื่อสักครู่นี้ท่านก็โทรมานะวันนี้มาดูคอนเสิร์ตเรามีอะไรดีๆอยากที่จะแบ่งปันครับ
ในฐานะลูกคนหนึ่งลูกของแผ่นดินไทย ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงที่มีในสากลโลกนี้ ขอปก ปักรักษาพระองค์ท่านให้มีพระพลานามัยที่แข็งแรง อยู่เป็นมิ่งขวัญให้ประชาชนชาวไทยตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน